มองหารถขุดอยู่มาที่เราได้เลยครับ จบที่2รถสวยเบาที่สุดแน่นอน ฝ่ายขาย 061-696-0160 พานทองชลบุรี ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวัน ไม่ว่ามองหารถขุดรุ่นไหนแบรนด์อะไรมาได้เลยครับผมสอบถามฝ่ายขายได้ ตลอด แนะนำกันเลยมีซูมิโตโม่ครับ SH80 มี Hyundai 55-7 รุ่นนี้เรามีประมาณสัก 3-4 คันนะครับ Hyundai มาเลือกได้เลยนะครับผมมีตู้เก๋งใบดันครบทุกคันโกเบมีประมาณ 3-4 คันมาก่อนเลือกก่อนได้เลย SK 60-C ตันครึ่งโกมัสุนะครับมีคันเดียวครับคุณลูกค้า 159,000 บาท 3 ตันมีประมาณ 2-3 คันจะมียันม่านะครับผมมี IHI 35 ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อมีคูโบต้า27นะครับผมในส่วนของโกเบแพนไปให้ดูเลยครับผมมีประมาณ 3-4 คันนั่นเอง แล้วเรายังมีซันวาด50นะครับซันวาด50มี IHI 55 มีคันเดียวนะครับมี IHI 60 มีให้เลือกอีก2รายการอยู่ด้านหลังผมฝั่งนู้นนะครับผม ก็สำหรับท่านใดสนใจรถขุดคันไหน ทักมาโทรมาสอบถามได้ตลอดครับ 061-696-0160 พิกัดร้านเราอยู่ที่อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ก็เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผมท่านใดที่จะเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับก็ พิมพ์เข้าไปที่ Google Map ได้เลยครับ2รถสวยท่านก็จะเจอพิกัด ร้าน2รถสวยอยู่ที่หน้าแรกของ Google ครับผมกดมาที่เราได้เลยนั่นเอง สำหรับอะไหล่บุ้งกีมือ2เรามีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นไซส์5ตันแล้วก็ไซส์3ตันนะครับลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3-4 พันบาทไม่เกินนี้สำหรับอะไหล่บุ้งกีมือ2ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ